มหัศจรรย์ความงามจากเยอรมนีส่งตรงถึงเมืองไทย หน้าสวยใสไร้จุดด่างดำ ฝ้ากระ ไร้ปัญหาผิวและริ้วรอย ยกกระชับหน้าเด้ง ส่งออร่าถึงบ้านคุณ ปฏิวัติผลิตภัณฑ์โดยผู้เชี่ยวชาญ และประสบการณ์ด้านผิวพรรณเพื่อตอบโจทย์ดูแลผิวหน้าคุณ ฉบับปลอดภัย ผลิตภัณฑ์คุณภาพภายใต้แบรนด์ชั้นนำติอาโมผลิตภัณฑ์ที่ใครได้ลองใช้จะต้องประทับใจตั้งแต่สัมผัสแรก โดยทุกขั้นตอนการผลิตมั่นใจได้ถึงความสะอาดปลอดภัย และเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ เพราะเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆ จากต่างประเทศ รวมถึงการบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานทั้งหมด ผ่านการรับรองจากอย.แม้แต่การขนส่งและการจัดเก็บก็ได้มีการปรับให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของไทย เพื่อคงสภาพความสดใหม่ บริสุทธิ์ของคุณค่าสารบำรุง และมาตรฐานผลิตภัณฑ์ เพื่อผู้ใช้ได้ผลลัพธ์สูงสุดในทุกขั้นตอน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการติอาโมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นรายการครบเครื่องเรื่องความสวยค่ะ
ค่ะ พบกับเราได้นะคะ ทุกสัปดาห์เลยนะคะ ทาง K Channel นะคะ
ค่ะ
เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ใช่ค่ะ ดิฉันนะคะ คุณอินฉัตร lehmann นะคะ หรือว่าคุณหนิงค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ คุณกชพรปัญญาทิพย์ค่ะ หรือว่าต่อมนั่นเองนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสบายดีนะคุณต๋อม
สวัสดีค่ะ สบายดีมากเลยค่ะ วันนี้พร้อมกับยอดขายที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะ โอ้โห บอกไว้เลยว่าเทปที่ผ่านมานะแบบโทรเข้ามาเยอะมากค่ะคุณหนิง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราแพ็คของไม่ทันเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญนะก็ตอบคำถามได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าหรือท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเรามาต้องขอขอบคุณงามๆเลยนะคะงามๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่บอกนะคุณต๋อม เพราะว่าลูกค้าบอกว่าทำไมเราต้องพูดแต่เรื่องของอัลบูตินกับสเต็มเซลล์แอปเปิลเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้านะคะมีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เราก็จะมาทบทวนกันมาย้อนกันซิว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะคะเพราะว่าวันนี้เรามีของดีมาฝากอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่บอกนะคะ ขออุบไปก่อนนะคะว่า
ใช่
วันนี้นะคะเรามีแจกแถมอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามาพบกับยอดขายอันดับหนึ่งของเราใช่ไหมคะกับ
ใช่ค่ะ
Stem Cell Apple แล้วก็ Arbutin ด้วยนะคะเรามาทำความรู้จักกันว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นมายังไงแล้วเขาช่วยเรื่องอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะว่าบอกไว้เลยว่าเวลาเทปนี้ออกทีไรนะ ยอดขายค่อนข้างดีมากๆเลยบอกไว้เลยคนไหนที่ยังไม่ซื้อนะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
วันนี้ต้องพลาดโอกาสคุณจะเสียใจมากๆเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าอัลบูตินของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวเลยนะคะคุณต๋อม ไม่ว่าจะเป็นอัลบูตินไวท์เซรั่มใช่ไหมคุณต๋อม
ใช่ แล้วก็จะมีพวก ดีด็อกซี่นะคะแอปพายแล้วก็จะเป็นเบต้าด้วยซึ่งบอกไว้เลยว่าตัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
arbutin ของเราตัวนี้ใส่เข้าไป3ตัวพลัง3อย่างเนี่ยเข้าไปเพื่อทำให้เม็ดสีเมลานินที่เกิดการแตกตัวเนี่ยค่ะยับยั้งไม่ให้เกิดการแตกตัวแล้วพวกฝ้ากระก็จะเลือนหายเขาเรียกว่าจางหายลงเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณต๋อมเพราะว่าของเรานะคะเราการันตีได้เลยนะคะว่าภายใน7-14วันนะคะรับรองว่าคุณจะดีขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะโดนอะไรมาเรากำจัดได้หมดคุณต๋อมค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคุณผลัดเซลล์ผิวแล้วมันก็ต้องมีการกำเนิดเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนแน่นอนแล้วก็หน้าคุณจะใสเด้งยกกระชับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผิวจะเรียบเนียนชุ่มชื้นด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามีสเต็มเซลล์แอปเปิลนะคะถูกต้อง
ใช่ บอกไว้เลยว่า2ตัวนี้เขาจะมาแพ็คคู่ตลอดเลยนะคะถ้าแฟนคลับของเราเนาะที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเขาจะรู้สึกแบบโอ๊ยมาอีกแล้ว2ตัวนี้จะติดจอเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าที่บอกค่ะว่าเป็นคู่หูดูโอคุณต๋อมนะคะคือ่ไปไหนไปด้วยกันนะคะเพราะว่าสองตัวนี้ถ้าเกิดว่า
ใช ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าคุณต๋อมมาใช่ค่ะคือรับรองว่าสวยเด้งแน่นอนนะคะ
ประสานกันเหรอ ใช่ค่ะเพราะว่าบอกไว้เลยว่าแค่10สาย15สายนี่ลูกค้าบอกว่าไม่พอค่ะคุณหญิงคะเขาบอกว่าขอเพิ่มอีกได้ไหมบางทีโทรไม่ทันโทรไม่ติด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ที่บอกค่ะว่าวันนี้เรามีพิเศษแน่นอนนะคะท่านผู้ชมต้องรอนะคะวันนี้อย่าลุกไปไหนเพราะรู้เลยว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะเป็นวันของครอบครัวนะคะ
วันหยุด
อาจจะอยู่บ้านบ้างอาจจะออกไปทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะแต่ว่าเราวันนี้ติอาโมรับรองมีของแจกมากมายนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะพี่หนิงฝนตกน้ำท่วมมาพร้อมกันเลยนะบอกไว้เลยว่าจะออกไปไหนต้องดูแลตัวเองด้วยพกร่มเนาะพกร่ม
ใช่ค่ะ ค่ะ พก ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะอาจจะเป็นเสื้อก็ได้นะคะเสื้อกันฝนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอาจจะมีนะคะกลับบ้านเนี่ยอาจจะสระผมนะคะให้เขาเรียกว่าคุณต่อมถ้าเกิดว่าเราโดนฝนเนี่ยเราต้องสระผมนะคะแล้วก็อาจจะมียาพาราบ้างนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่าดีขึ้นนะคุณต่อมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเวลาคุณโดนฝนเราก็ต้องมีการชะล้างหรือว่าทำ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนรู้สึกว่าตัวคุณจะไม่สบายแล้วเนี่ยต้องกินยานะต้องกินยาป้องกันไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหวัดเนาะเป็นหวัดเพราะช่วงนี้ฝนตกจริงๆบอกไว้เลยเวลาเขาจะตกเขาไม่บอกใครด้วยเขาจะเลิกงานพร้อมเราแล้วก็มาพร้อมเราเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง ให้ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เขาเรียกว่าคุณต๋อมช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบต้องดูแลตัวเองนะคะคุณต๋อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณนะคะเรื่องของสุขภาพภายนอกภายในทุกอย่างนะคะมันมาคู่กันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะไม่ว่าธรรมชาติหรือว่าสิ่งต่างๆมันก็เป็นสาเหตุของเขาเรียกว่าทำให้ผิวของคุณเนี่ยเหี่ยวย่นด้วยเช่นกันเพราะว่าเรากังวลแล้วก็รู้สึกว่าเครียดเนาะมันทำให้หน้าเราหมองคล้ำนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณใช้ติอาโมของเราแน่นอนว่าหน้าที่คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าคุณจะใสขึ้นแน่นอนเลยค่ะ
ดีเนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็ย้อนวัยสู่วัยเด็กนะคะเพราะว่าเราได้เลือกสรรนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะอย่างแอปเปิลเนี่ยค่ะเราก็ได้นำเข้ามาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าตัวของแอปเปิลของสวิตเซอร์แลนด์นะคะบอกไว้เลยว่าเขามีตัวต้านอนุมูลอิสระนี้ค่อนข้างสูงด้วยแล้วก็การเหี่ยวของคือเขาจะมีการวัดนะคะก็คือเอาแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมาเทียบกับไทยหลายหลายประเทศมาเทียบกันเนี่ยแต่ของสวิตเซอร์แลนด์จะเหี่ยวช้าที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าทำให้เราได้เลือกสรรนะคะคุณต๋อมเนาะแล้วก็
อืม ใช่ใช่
หลายๆแบรนด์ก็เหมือนกันคุณต๋อมแต่ว่า
อืม
ในเรื่องของส่วนผสมอาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะบางคนบอกว่าทำไมมีเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าที่บอกกันว่าแต่ละแบรนด์ก็ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม อืม ค่ะใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ไม่ใช่แค่สเต็มเซลล์นะเรายังมีแพ็กเกจใหม่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะสวยงามนะคุณต๋อมค่ะใช่ค่ะ
สวยงามสวยงามมากๆเลยนะคะแพ็กเกจของเรานะที่นี้นะคะเดี๋ยวขอแกะนิดนึงนะคะคุณหญิงค่ะโอ้โห
ได้ค่ะได้ค่ะคุณต๋อม
ตัวนี้เลยนะคะทุกคนคงจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นขวดเหมือนเดิมเพราะว่าเราเปลี่ยนแพ็กเกจ
ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะก็นี่ไงคะก็คือเราเอาใจนะคะยอมรับเลยค่ะว่าตัวนี้มันใช้ง่ายสะดวกนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่ค่ะ อืม อ่า
จะค่อนข้างโอเคหน่อยนะคะนี่นะคะนี่นะคะ
ใช่
นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะแล้วก็แพ็กเกจใหม่ของเรานะคะรับรองว่าตัวนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าคุณต๋อมมันเป็นหลอดแก้วด้วยนะคะคือจะทำให้แบบเขาเรียกว่าคนมันเป็นกรดใช่ไหมคุณต๋อมมันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ
อ่า ค่ะ อ่า ใช่มันเป็นกฎเขาเรียกว่าการคุณภาพของมันจะไม่เสื่อมนะ แล้วก็มันยังรักษาคุณภาพหรือเขาเรียกว่าคุณค่าของอาหารของสเต็มเซลล์ได้เป็นอย่างดีด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นใช้งานง่ายมันเป็นดอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขวดดอก
มันเป็นขวดดอกเป็นแบบนี้เลยนะคะ แค่บีบใส่มือง่ายมากสะดวกมากไม่ต้องมาเทเนาะไม่ต้องมาเสียเวลาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช้ง่าย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกไว้เลยว่าตัวนี้นะเราบอกว่าต้องขอบคุณลูกค้านั่นแหละที่เป็นกำลังใจให้เราเราถึงมีกำลังที่จะมาเปลี่ยนแพ็กเกจและนำเสนอให้เป็นเทรนด์มากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าบอกเลยค่ะว่าเราเอาใจสาวๆที่แบบ in trend เกาหลีเลยนะคะ
โอ้โห บอกไว้เลยว่าแค่นี้ยังรู้สึกแบบตื่นเต้นเนาะรู้สึกตื่นเต้นมากแต่ว่ายังไม่หมดจบแค่นี้นะคุณหญิงเขาเรียกว่าเรามี
ค่ะ ใช่ค่ะ
VTR
ใช่ค่ะก็เรามาชมวิดีโอกันสักนิดนะคะว่าความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ผู้ใช้จริงมีจริงหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ งั้นก็ชม VTR กันเลยค่ะ
ค่ะ
ที่สุดของเซรั่ม ยอดขายอันดับหนึ่ง ไขความลับของเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลสวิตเซอร์แลนด์ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากติอาโมคอสเมติก เพื่อการฟื้นฟูและบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม ชุ่มชื่น เรียบเนียน บำรุงลึกในระดับชั้น DNA ของเซลล์ผิว เพิ่มความแข็งแรงกระจ่างใส ลดเลือนริ้วรอย รอยคล้ำ และสีผิวไม่สม่ำเสมอ ปกป้องและต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ด้วยส่วนประกอบสารสำคัญในชั้นผิว hyaluronic acid เพิ่มคอลลาเจนและอิลาสติน และกักเก็บน้ำในชั้นผิวได้ถึง 1,000 เท่า ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยและโมเลกุลที่เล็กประทับใจในครั้งแรกที่คุณสัมผัสได้ท้าพิสูจน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ พี่ผานิชนะคะ อายุก็ 55 ปี มีอาชีพธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้าน เมื่อก่อนเนี้ยหน้าตาของพี่อะก็แล้วกันนะคะ ของพี่ดูไม่ได้เลย เพราะว่าด้วยว่าอายุพี่มากขึ้น หน้าตาพี่ก็แบบย้อยห้อย คือพี่อ้วนขึ้น แล้วก็มีกระขึ้นเต็มหน้าเลย พอดีพี่มารู้จักคุณหนิงทำเครื่องสำอางอยู่ ยี่ห้อติอาโมค่ะ แล้วก็คุณหนิงเขาก็เลยจะเอามาให้พี่ใช้ดูก่อน พี่ก็ใช้ของพี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหน้าพี่มีคนทักว่าหน้าพี่ดีขึ้น พี่ก็เลยแปลกใจมาส่องกระจกดู เพราะเป็นคนไม่ค่อยส่องกระจกวันๆนึงอ่ะ ก็มาส่องกระจกดูก็โอเคนะ ก็ว่าหน้าเราดีขึ้นจนแล้วก็พี่ก็วิ่งไปหาคุณหนิง บอกคุณหนิงหน้าพี่ดีขึ้นไหม คุณหนิงก็บอกโอ้ยดีขึ้น แล้วคุณหนิงก็เลยให้พี่ใช้อีกตัวหนึ่งก็คือมาร์คทองคำก็ใช้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งโอ้ทีนี้หน้าพี่แบบเด้งดึงเลยค่ะ แล้วก็ร่องรอยไม่มีอะไรไม่มีอย่างเงี้ยค่ะจนใครๆก็ทักพี่คนแถวบ้านก็ถามพี่หน้าไปทำอะไรมา พี่ก็เลยบอกว่าพี่ใช้เครื่องสำอางตัวเนี้ย ก็ว่าอย่างงี้ว่าเขาใช้ยังไง พี่ก็เลยบอกว่ากลางคืนก็ใช้ คาเวียร์ ด้วยอายุเราก็เยอะแล้วเนาะเราก็ใช้คาเวียร์ตอนกลางคืน แล้วพอตอนเช้าพี่ก็มามาร์คทองคำ สักประมาณ 20 นาที หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมง แล้วแต่เราจะสะดวก เสร็จแล้วพี่ก็ล้างออก พอล้างออกแล้วเนี่ย หน้าเรารู้สึกว่ามันเด้งขึ้น มันนุ่มขึ้น มันดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอใช้ไปเรื่อยๆกระที่ขึ้นตามหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหายไป แต่ไม่ใช่ว่าจะหายเกลี้ยงไปทีเดียวนะคะ มันจะต้องค่อยๆค่อยๆหายไป อย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ติอาโมที่ทำให้พี่มั่นใจขึ้นและสวยขึ้น ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคะคุณต๋อมว่า
อืม ค่ะ
คนที่เขาใช้จริงเนี่ยเขามีความสุขคุณต๋อมเพราะว่าอย่างน้องเอ๋นะคะที่คุณหนิงเนี่ยเจอเขาวันแรกคุณต๋อมเชื่อไหมว่า
ค่ะ อืม
หน้าน้องเขาดูไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแต่พอพี่หนิงได้แนะนำนะคะน้องเขาบอกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณติอาโมจริงๆที่ช่วยให้เขาเป็นคนใหม่คุณต๋อมนะคะ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะโอ้โฮบอกไว้เลยว่าขนาดดิฉันนะคะดูแล้วเนี่ยยังรู้สึกแบบตื่นเต้นอยากจะลองใช้เลยแต่จริงๆแล้วก็ใช้เหมือนกันนะแต่ว่าบางทีอะการที่เราไม่ได้เป็นปัญหามันอาจจะเห็นช้ากว่าเนาะเขาเรียกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณต๋อมถูกต้องค่ะเพราะว่าอย่างคุณหนิงเองนะคะถึงจะไม่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแต่ว่าคุณหนิงก็ใช้แทบทุกคืนนะคะคู่กับสเต็มเซลล์แอปเปิลนะคะเพราะว่าบอกตามตรงว่าดิฉันก็40แล้วนะคะบอกอย่างไม่อายเลยแต่ว่าหน้าของดิฉันนะคะยกกระชับคุณต๋อมเพราะว่าดิฉันใช้ตัวนี้นี่เองนะคะ
อา อืม อืม ค่ะ ใช่แล้วท่านผู้ชมนะบอกไว้เลยทำไมเราต้องมาพูดเรื่องสเต็มเซลล์ Arbutin บ่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
เสียงเรียกว่าเสียงเรียกร้องมา
ค่ะใช่ค่ะที่บอกเนี่ย
บอกว่า 2ตัวนี้อยากให้จัดอีก
ใช่ค่ะที่บอกไงคะว่าถ้า2ตัวนี้มาคู่กันรับรองเลยค่ะว่าคุณจะสวยขึ้นแล้วก็เด้งขึ้นจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะอย่ารีรอนะคะคุณต๋อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าน้องเขาเรียกน้องเอ๋เนาะน้องเอ๋คนนี้บอกไว้เลยว่าเขาใช้มาหลายตัวแล้วก็เคยไปหาคุณหมอด้วยแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะคะแต่ก็ยังมีปัญหาเรื่องกระอยู่ตรงนี้ก็เลยเราก็เลยคือเขารู้จักกับคุณหญิงเป็นการส่วนตัวนะคะก็เลยแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ของติอาโมเราซึ่งจะเป็น2ตัวนี้คืออะบูตินกับสเต็มเซลล์แอปเปิลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าที่บอกไงคะว่าการที่เราได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะเหมือนกับว่าให้เขาสวยขึ้นให้เขาดีขึ้นให้ความมั่นใจของเขากลับมาเนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะมองหน้าใครนะคะคุณจะไปเจอใครไม่ว่าติดต่อเรื่องงาน
ค่ะ อืมอืม อืม อืม ค่ะ
ไปไหนนะคะเจอผู้คนต่างๆคุณไม่อายไม่ต้องหลบหน้าอีกต่อไปนะคะเพราะว่าเราคือตัวกำจัดที่ดีคุณต๋อมนะคะแพ็คคู่นี้รับรองนะคะว่าแน่นอนสวยเด้งแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะและที่สำคัญนะบอกไว้เลยว่าอย่างที่เราบอกนะคะว่าตัวสเต็มเซลล์กับตัวอะบูตินเนี่ยมันช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นกระเป็นฝ้าหรือสีผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกไว้เลยว่าใช้2ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนแล้วท่านผู้ชมล่ะทำไมล่ะคะทำไมต้องรอเนาะวันนี้ความสวยไม่เคยรอใครนะบอกไว้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะที่บอกค่ะว่าบางครั้งคุณต๋อมท่านผู้ชมบอกว่าอุ๊ยวันนี้ขี้เกียจโอ๊ยวันนี้ฝนตกวันนี้แดดออกไม่ทาไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าที่บอกค่ะว่าการที่เราขาดไป1วันเนี่ย
ค่ะ
ความหย่อนคล้อยของผิวนะคะก็มีส่วนนะคะเพราะว่าเราอย่าลืมเด็ดขาดนะคะความสวยถ้าเกิดคุณลืมรับรองค่ะว่า
อืม
รอย
เหี่ยวย่น
เหี่ยวย่นต่างๆคุณต๋อมแล้วก็ความเขาเรียกว่าริ้วรอยต่างๆจะตามมาทันทีเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะตัวนี้บอกไว้เลยว่าไม่ต้องรอให้เป็นปัญหาด้วยคนที่หน้าดีอยู่แล้วต้องการบำรุงเพิ่มเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะบอกไว้เลยว่าตัวสเต็มเซลล์ตัวนี้เป็นน้ำเซรั่มนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อนุมูลเขาจะเล็กมากการซึมสู่เข้าชั้นผิวจะได้ดีมากๆเพราะว่าบอกไว้เลยว่า
ถูกต้องค่ะ
เขาเรียกว่ารูขุมขนคนเราเนี่ยค่ะมันอยู่แค่ 19-20 ไมครอนเท่านั้นนะคะแต่ถ้าคุณใช้ตัวนี้บอกไว้เลยว่ามันจะซึมเข้าสู่ชั้นผิวคุณอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า ท่านผู้ชมบอกว่า คุณน้านี่อายุ60แล้วใช้ได้ไหม
อืม
บอกเลยค่ะว่าใช้ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเราได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะวัยกลางคนนะคะวัยทำงานหรือว่าผู้ใหญ่นะคะเราเอาใจทุกคนทาได้หมดคุณต๋อมนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้าก็ทาได้ไม่เป็นฝ้าก็ทาได้รับรองว่าตัวนี้จะผลัดเซลล์ต่างๆทำให้คุณย้อนวัยสู่วัยเด็กแน่นอนนะคะ
อืม อ่า อืม อืม ค่ะเป็นตัวเลือกของคุณอีกตัวหนึ่งเลยกับตัวสเต็มเซลล์กับอัลบูตินนะคะและที่สำคัญเขาไม่ได้มา2นะวันนี้เขามา 3
ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะวันนี้เรามีดารารับเชิญนะคะก็จะเป็น
ตัวนี
มาร์โกตัวนี้นี่เองนะคะที่เป็นแพ็กเกจใหม่คุณต๋อมนะคะ
้ ใช่ค่ะตัวนี้เลยนะคะเอากล้องอยู่ตรงนี้เนาะเห็นไหมคะว่าตัวสเต็มเซลล์ตัวอะไรนะมาโก
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ มาโก มาโกตัวนี้นะคะ 30 ml นะคะเป็น full size นะคะถึงจะดูลักษณะเล็กแต่ว่า
อืม
ยอมรับเป็นคุณต๋อมว่าบรรจุค่อนข้างแน่นเลยนะคะแล้วก็แพ็กเกจใหม่นะคะเอาใจเกาหลีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะหลอดเล็กนะคะแต่ว่าความหนาแน่นของสูงมากเพราะบอกไว้เลยว่าของเขาตัวนี้นะคะจะมีทอง
ใช่ค่ะ
24K ด้วยและที่สำคัญจะมีตัวส่วนผสมของอะบูตินแล้วก็โสมนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะเป็นในส่วนของวิตามิน E ด้วยบอกไว้เลยหน้าคุณจะใสมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเป็นเนื้อครีมใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะบางคนบอกว่าทำไมแถมแต่ตัวนี้เพราะว่าตัวของมาโกเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดได้มาแพ็คคู่นะคะ
ค่ะ
1 ใน 3นะคะรับรองเลยว่าหน้าคุณเนี่ยจะกลับมาเด้งสวยยิ่งกว่าเก่านะคะคุณต๋อมนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าขั้นตอนของการมาร์กนี่บอกไว้เลยว่าลูกค้าจะชอบมองข้ามเนาะคุณหญิงเพราะว่าบางคนบอกว่าจำเป็นเหรอต้องมาร์กฉันล้างหน้าแล้วนะฉันใช้ครีมดีแล้วนะใช้ครีมเป็นหมื่นๆเลยนะแต่จริงๆยังค่ะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้นะว่าอะไรตกค้างในรูขุมขนตัวนี้สามารถบล็อกแล้วดูดเขาเรียกว่าดูดทำความสะอาดผิวได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะเพราะ ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าก็เหมือนให้อาหารผิวคุณต๋อมยอมรับนะคะว่าอย่างมาโกเนี่ยก็เหมือนเราไปทานอาหารดีๆคุณต๋อมนะคะบางครั้งเราทานอาหารที่บ้านอาจจะมีกับข้าวทั่วไปเหมือนกันแต่บางครั้งเราออกไปทานอาหารนอกบ้านก็ต้องการอาหารดีๆมาเพิ่มเติมก็เหมือนกันใบหน้าของเราทาอยู่ทุกวันแต่ว่าเราเพิ่มตัวมาโกก็เหมือนเพิ่มสารอาหารให้เพิ่มขึ้นนะคะคุณแม่บ้านที่นั่งดูอยู่นะคะรับรองเลยค่ะว่าคุณจะเปลี่ยนแน่นอนนะคะถ้าเกิดใช้3ตัวนี้นะคะ
นะ อืม อ่า อืม ค่ะ อ่า อืม อืมตอมรู้นะว่าตอนนี้ลูกค้าที่สั่งซื้อกับเราแล้วกำลังมาร์กหน้าอยู่แน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
เออหน้าเหลืองมาเลยนะตอนนี้อย่าตกใจ
ใช่ค่ะมองเห็นอยู่ค่ะ
มองตกใจแกะออกมาเนี่ยอย่าเอาทองเอาอะไรไปจำนำล่ะนะเราย้ำอีกครั้งนะว่า
ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนค่ะ
ห้ามจำนำขายไม่ได้นะตัวนี้เราห้ามขายนะคะตัวทองเนี่ยเพราะว่ามันจะซึมสู่เขาเรียกว่ารูขุมขนของคุณโดยอัตโนมัติแล้วหน้าคุณจะ
ใช่ค่ะ
firm
ใช่ค่ะ
และใสมากๆเลยบอกไว้เลยนะคะว่าขั้นตอนนี้สำคัญจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คนไหนไม่เคยมาร์กต้องลองท้าพิสูจน์เลยค่ะกับติอาโมนะ7 วัน
ใช่ค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดคือเรื่องของราคานะคะเพราะราคาของเราราคาย่อมเยาจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ปกติราคาของ Stem Cell Apple คุณต๋อมราคา 1,350 บาทนะคะแต่ว่าตอนนี้เรายังเหลือแค่ 990 บาทเท่าเดิมคุณต๋อมค่ะ
ใช่ค่ะและตัวอะบูตินนะคะปกติ 1,350 บาทนะคะวันนี้ก็ลดเหมือนกันเหลือ 990 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะเรามีแถมมาโก full size นะคะปกติราคา 1,350 บาทนะคะเราไม่ขายวันนี้เราแจกฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ฉะนั้นอย่าพลาดนะช่วงหน้าโปรโมชั่นของเราจัดหนักจัดเต็มกับติอาโมนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเตรียมมือถือแน่นอนนะคะ
ที่สุดของเซรั่มเพื่อความกระจ่างใสอาบูติน White Serum ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากติอาโมผสานคุณค่าของการดูแลผิวด้วยส่วนประกอบที่สำคัญ ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ หน้าหมองคล้ำบนใบหน้า ด้วยประสิทธิภาพในการผสมผสาน X อาบูติน ดีออกซีอาบูติน ช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติอัลฟาอาบูติน ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทำให้ผิวขาวขึ้น และเบต้าอาบูติน ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.เริ่มต้นความสวยกระจ่างใสด้วยอาบูติน White Serum
สวัสดีค่ะสวนีตจักรค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชน พอดีมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ใช้ครีมมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ รักษาไม่หาย พอดีได้มารู้จักกับพี่หนิง พี่หนิงเลยแนะนำให้รู้จักกับอะบูติน 3X ของ tiamo ค่ะ ใช้มาแล้วเห็นผลนะคะ 1 อาทิตย์ค่ะ ใช้แล้วฝ้ากระจุดด่างดำลดเลือนลง เพื่อนๆทักค่ะ ตอนนี้ติดใจเลยใช้มาตลอด ต้องขอบคุณพี่หนิง ขอบคุณที่แนะนำให้รู้จักกับ tiamo ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงจัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นเรานี้โอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคน
รอคอย
หน้าแคบชิดจอทีวีเลยนะ
ใช่ค่ะที่บอกค่ะวันนี้เราให้20สายนะคะท่านผู้ชมค่ะเตรียมนะคะเตรียมมือถือนะคะที่จะโทรเข้ามาหาเรานะคะ
โอ้โห 20 สาย
แน่นอนค่ะคุณต๋อม
โอ้โหเยอะมากบอกไว้เลย
ที่บอกค่ะว่า ลูกค้าเนี่ยคุณนิ้งให้น้อย15สายไม่ทันนะคะขอเป็น20สายนะคะโอเควันนี้เราเอาใจท่านผู้ชมนะคะว่าเราจะได้แจกเต็มที่คุณต๋อมนะคะให้เต็มที่จริงๆนะคะคุณต๋อม
อ่า อ่า โอ้โห ค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ช่วงจัดหนักจัดเต็มกับ tiamo นะคะอะบูติน1นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สเต็มเซลล์แอปเปิล1ใช่ไหมคะคุณหนิง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะที่สำคัญคือ
แล้วก็ ตัวมาร์ค
ตัวมาโกตัวนี้เลยนะคะ 1,350 บาทนะคะวันนี้เราไม่ขายนะคะท่านผู้ชมเราแจกฟรีนะคะตัวนี้มาโกนะคะทอง
3 ตัว ใช่ค่ะ ค่ะ
24K นะคะ
ปกติราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ วันนี้จัดหนักจัดเต็มค่ะ
ค่ะ
1,980 บาท 3 ชิ้นเลย
ใช่ค่ะแน่นอนนะคะยิ่งคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะท่านผู้ชมค่ะรีบๆโทรเข้ามานะคะเพราะว่า
โอ้โหบอกไว้เลย ใช่ค่ะ
เราให้จริงๆนะคะเราไม่แบบมีการเขาเรียกว่าคุณต๋อมแบบหลอกหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
รับรองว่า
วันนี้เราจัดเต็มจริงๆบอกไว้เลยว่า 20 สายนะท่านผู้ชมค่ะ 20 สายแล้วเบอร์อยู่ข้างล่างเลยนะ
แน่นอนค่ะ ค่ะ
ข้างล่างนี้เลยนะคะตามไม่ทันนะ
ใช่ค่ะนะคะรีบโทรเข้ามากันนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัว Stem Cell Apple ของเราตัวนี้นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะมีปัญหาเรื่องนะคะหย่อนคล้อยนะคะคุณต๋อมนะคะอาจจะเป็นร่องลึกนะคะตัวนี้รับรองค่ะ
ค่ะ
Stem Cell ของเรานะคะช่วยได้จริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยนะคะป่
ใช
กติราคา
50 บาทเท่านั้น
1,350 บาทนะคะ วันนี้เราขายแค่990 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะรีบโทรเข้ามานะคะ
โอ้โห ถูกมากๆค่ะ บอกไว้เลยว่าคุณได้
ใช่ค่ะ
3 ชิ้นนะจ่าย 1,980 ตกชิ้นละเท่าไหร่เนี่ยไม่ถึงพันเนาะโอ้โหแบบคุ้มมาก
ใช่ค่ะ โอ้คุณต๋อมใช่ค่ะยอมรับว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะเพราะว่าเซตนี้ยอมรับเลยค่ะว่าเป็นเซต
ใช่
ยอดฮิตจริงๆคุณต๋อมนะคะ
ใช่ ใช่ เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของเราเลยนะคะติอาโมบอกไว้เลยว่าเราท้าพิสูจน์คุณนะ
ใช่ค่ะ
ท่านไหนที่ยังไม่ซื้อรีบโทรเข้ามาค่ะถ้าเขาเรียกว่าถ้าสายไม่ว่างคุณสามารถฝากข้อความได้ในเว็บไซต์เราข้างล่างเช่นกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะเพราะว่าบอกไว้เลยว่าเทปนี้ฉันตื่นเต้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกแบบ
แน่นอนค่ะ
20 สายอ่ะ
ใช่ค่ะที่บอกค่ะว่าบางท่านบอกว่าอาจจะฟังไม่ทันนะคะสามารถเข้าเว็บไซต์ของเราได้นะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราจะมี บอกสรรพคุณนะคะวิธีการใช้งานนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ยดีอย่างไรนะคะคุณสามารถเข้าที่
อา ใช่
Facebook ของเราได้เลยนะคะข้างล่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่และที่สำคัญถ้าคุณโทรมาเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค่ะ
คอยให้คำแนะนำแล้วบอกวิธีการใช้ของคุณด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องขอโทษลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมด้วยนะบางทีสายอาจจะไม่ว่างเพราะว่าเราต้องใส่ใจลูกค้าเราต้องสอบถามนิดนึงว่าปัญหาคุณเป็นยังไงแล้วคุณใช้อะไรอยู่เพราะบางทีการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเนาะเขาเรียกว่ามันต้องให้ตรงจุดอืม
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ มีการถูกต้องค่ะก็คือต้องตรงจุดนะคะไม่ใช่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งไปใช้อีกอย่างคุณต๋อมมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าที่บอกค่ะว่าของเราเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็การยกกระชับหน้าเด้งด้วยนะคะแล้วก็ริ้วรอยต่างๆนะคะที่
ใช่ใช่ อาใช่ใช่ค่ะ อืม อืม
มันมาก่อนวัยคุณต๋อมบางครั้งบอกว่าบางคนไม่ดูแลคุณต๋อมบอกว่าเอ๊ะฉันอายุแค่20กว่า25
อืม อืม
30ไม่จำเป็นต้องใช้แต่ไม่ใช่นะคะเราต้องรู้จักการดูแลกันแต่เนิ่นๆนะคะการที่จะรักษามันจะได้ง่ายหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อา อา ใช่ค่ะ 1,980 นะคะ 3 ชิ้นเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้บอกไว้เลยโอ้ย10
ค่ะ
สายแล้วค่ะคุณหญิงคะโอ้โหตาย
ค่ะเหลือแค่10 สายนะคะท่านผู้ชมค่ะรับรองนะคะว่าเรา
โอ้โห เร็วมาก
รอคุณอยู่นะคุณต๋อมเนาะ
เออเร็วมากๆอ่ะ
ราคาก็ถูกนะคะท่านผู้ชม 1,980 บาทเท่านั้นเอ่งนะคะ
ค่ะ ใชๆได้ 3 ชิ้นนะคะ บอกไว้เลยคุณได้อะบูตินสเต็มเซลล์แล้วก็มาโกนะคะคุณจ่ายเพียง 1,980 บาทเท่านั้นเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะ
วันนี้นะคะ 10 สายแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลืออีก
ค่ะ
10 สายเท่านั้นรีบนะคะรีบโทรมากดเข้ามาหาเราตามเบอร์ข้างล่างเราจะค้างไว้อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สายไม่ว่างสามารถฝากข้อความเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งเราจะย้ำตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์เราวันนี้เราท้าพิสูจน์คุณนะเรามาเผยความเขาเรียกความขาวใสนะกับติอาโมของเราได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างตัวของอัลบตินตัวนี้นะคะรับรองค่ะว่าเพียงขวดเดียวนะคะคุณจะฝ้ากระของคุณเนี่ยจะเลือนหายนะคะคุณต๋อมแล้วก็จางลงแน่นอนภายใน 7-14 วันรับรองว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่นะคุณต๋อมนะรับรองเลยค่ะว่าตัวนี้เอาอยู่นะคะ
อา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้อย่าพลาดกับโปรโมชั่นของเราจัดหนักจัดเต็มกับติอาโมนะคะ
ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
เราจะขึ้นค้างไว้อย่างนี้นะคะคุณหญิง
ใช่ค่ะเพราะว่าราคาเนี่ยยอมรับนะคะคุณตอบว่า ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมสามารถจับต้องได้นะคะ
ค่ะ อืม
บอกเลยว่าคุณภาพของเราก็ดีนะคะเราไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเพียวๆเลยคุณต๋อมเราเน้นเรื่องของคุณภาพนะคะเน้นเรื่องของการกำจัดจริงๆนะคะกำจัดให้ออกแน่นอนนะคะคุณต๋อมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะหรือว่าท่านใดนะคะที่แบบอยู่ไกลเนาะอยู่แถวบางกะปิแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะคะตรงนี้ต้องบอกไว้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะชื่อร้านอะไรนะคุณต๋อมคุณ
ร้านคุณเพนค่ะร้านคุณเพนอยู่ชั้น1นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอุดหนุนหน่อย
บอกไว้เลยร้านนี้เขาบอกไว้เลยขายดีมากนะ
ใช่ค่ะว่าคุณเพนน่ารักด้วยนะคะแล้วก็สามารถให้ข้อมูลต่างๆได้ดีด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะและที่สำคัญเธอคนนี้นะคะพร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกท่านเช่นกันเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ มีทุกตัวนะคะเอาหนุนคุณอะไรนะคะคุณเพนใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะใช่ค่ะ
อา คุณเพน แล้วเราก็จะขึ้นเบอร์ให้ถ้าสงสัยก็โทรหาเธอหรือว่าท่านใดนะคะที่สะดวกโทรหาเราก็โทรหาเราได้นะคะตามเบอร์ข้างล่างเช่นกันเลยนะคะบอกไว้เลยว่าคุณอย่าพลาดนะโปรนี้อะโอ้โฮหมดเวลาอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเช่นกัน ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะคุณต๋อมก็ต้องเจอกันใหม่นะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนนะคะ
อืม ค่ะ
รีบๆนะคะ
อืม
นั่งจ้องรอของเรานะคะเพราะว่าเราจะมีของแถมมากมายนะคะ
เออ 14 นาฬิกานะคะ รีบวิ่งเข้ามาเปิดไปทาง K Channel เลยค่ะแล้วจะเจอเราสองคนพิธีกรสาวสวยที่คุณรู้สึกว่า
ใช่ค่ะก็ เซ็กซี่สะดุมอารมณ์นะคะรับรองเลยค่ะว่าเราจัดหนักจัดเต็มนะคะท่านผู้ชม่ค่ะค่ะ
เอ อ ใช ค่ะ
วันนี้เราก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเพราะว่ามีรายการอื่นต้องรอเราอยู่นะคะร่
ใช่ค่ะ ใช
อคิวเราอยู่ไม่ใช่รอเราอยู่รอคิวอยู่นะคะก็
รอคิว ใช่ค่ะ
วันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคุณต๋อมเนาะ
ค่ะงั้นก็ลาท่านผู้ชมดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ